นั่นตัวอะไร
ตัวมันเริ่มเทิมเลย
ช้างตัวจริงเสียงจริงเลยนะ น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า Tiger ราไหนก็ทำไงราว้าว Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเทปเฉพาะกิจนะคะ ก็คือว่าเยี่ยมน้องมีนาที่โคราชแล้วมาม่าก็เกิดดำริขึ้นมาว่า เฮ้ยพาวิว่าไปสวนสัตว์กัน เราก็เลยมาสวนสัตว์ค่ะ นี่มันใช่เต่าไหม เต่ามันเหมือนจระเข้เลยหรือเปล่าอุ้ยไหนมีเต่าจิ๋ว วันนี้นะคะคือเป็นวันที่เออมีแดดเล็กน้อย ซึ่งมาม่าพม่าต้องแกะต้องต้องต้องโชว์ใหม่
อันนี้คืออะไรเนี่ย สวยมากฮะ
นี่คือร่ม นี่คือร่มของ Happy Sunday คือด้านในนี่ทุกคนเห็นว่าเป็นสีดำใช่ปะเพราะมันกัน UV
อืม
ซึ่งนี่มาม่ามาม่าต้องแบบมาต้องโงยโงยร่ม
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอโอ
เออให้เห็นล้ายนี่นี่เห็นลาย
อะระหว่างวีว่ากับล่มเราจะดูอะไรพี่กะบูดูน
หนึ่ง อู้อู้
นะลูก
วีว่ากำลังดูพี่ฟลามิงโก้อยู่นะคะ
ฟามิงโก
ฟลามิงโก้อยู่ไหนนะ
ไหนอยู่ไหน
ฟลามิงโก้อยู่ไหนนะปลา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 อยู่นู่นอุ้ยนั่นตัวอะไรอะ
โอ้น่าตัวใหญ่เธอไปดูนกนกนกอีมู
นกกระจอกเทศ รู้จักนกกระจอกเทศเปล่า
มาพาไปดูตัวใหญ่ยักษ์เลย ตัวโตอย่างกับช้างเนี่ยไปไป
อาจจะมีคนกับการแต่งกายของมัมมี่นะคะ ว่าทำไมมัมมี่ถึงใส่เสื้อแขนยาวมาสวนสัตว์ก็คือ ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน แต่ว่าคือชุดอื่นน่ะมันกรุยกรายมากไม่เหมาะกับสวนสัตว์ก็เลยต้องเป็นชุดนี้ที่วีว่าใส่แล้วมันเข้านะคะมัมมี่ก็เลยต้องใส่ชุดแขนยาวมา ซึ่งแบบค่อนข้างมั่นใจว่าคิดผิดที่สุดเลยมัดผมขึ้นแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าแบบอยากให้ลูกได้ learning นะคะก็เลยต้องพามา
มีบัตรรถไฟพร้อมไปเชิญค่ะ
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ โอ้โฮ โชคดีมากที่มันมีพกพัดลมมา ร้อนไหมคะ
ล่มล่มล่ม
หน้าอย่างงี้คือหน้าอะไรคะเนี่ย
วันนี้วันนี้โชคดีที่มาเอาร่มนี้ของใครก็ไม่รู้มาสวยสวยๆอ๋อแอร์เป็นเสน่ห์
มาค่ะ ต้องถามว่ามันน้ำหนักเบาหรือเปล่า
มันดีมาก
คือต้องบอกไว้ตั้งใจทำให้มันน้ำหนักเบาจะได้พกง่าย
อยากก็ไปไหนตอนไหนเลยเดี๋ยวเอาไว้นี่เลยนะ
เออ ไหนตัวนั้นตัวอะไร
ตัวมันเริ่มเทิมเลย
ช้างตัวจริงเสียงจริงเลยนะ น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เรียกว่างวง มีเขี้ยวใตายงวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาวเห็นไหมเรียกตัวเนื้อตัวชูงวง เห็นไหมดูงวงไหมเลือกฮะ
เก่งจังเลย หมดแล้ว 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 หมดแล้ววีว่าเก่งมากเลย ไม่กลัวพี่ยีราฟเลยค่ะ เรื่องราวของแรดมันเป็นยังไงนะคะ
คือมาสวนสัตว์ทีไรก็คือฟอร์มตัวเล็ก ๆ แล้วเราต้องมานั่งเฝ้าลุงแรดเป็นหลายนาทีอ่ะ
เป็นชั่วโมงชั่วโมง
เป็นชั่วโมงอ่ะ เพราะว่าเขาจะรักลุงแรดมาก
คือสัตว์ตัวอื่นไม่สนใจดูแค่แรด
ไม่แล้วมันเป็นโขดหินพวกเราก็จะมานั่งรออีฟอร์มาส่องลุงแรดโผล่มา
โทษนะคะเรียกดีๆค่ะ คุณหมอฟอร์มค่ะ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เรียกว่าอะไร
อีฟอร์มค่ะ
ตายแล้ว
เอาใหม่ค่ะหนึ่งของ take สอง
คุณหมอฟอร์มค่ะเมื่อกี้ที่เรียกว่าอีฟอร์มมันตอนเด็กๆ
Tiger รา Tiger ทำไงรา Tiger ทำยังไงราว้าวไหนขอดูหน่อยสิวิว่าเจ็บตรงไหนหรอ
โอ้
ตรงนี้หรอเพราะอะไรนะ
เหรอ
เพราะเมื่อกี้เราจะ
ก้นมันต่ำใช่ไหม
เราจะปุดออกจากก้นพี่เสือแต่ว่าก้นพี่เสือมันเล็กใช่ไหม
อ๋อจะตีดีดีวีว่าจะไปตีก้น
อ๋อจะไปตีก้นพี่เสือเหรอ
จะไปตีก้นพี่เสือ
แล้วขอถามนะวีว่าย่อตัวเป็นไหม แต่มันมีว่าเราควรจะฝึกย่อ
เจออะไรชนหัวเราอีว่าอีว่าต้องทำแบบนี้นะก้มหัว
เอ อ ก้มหัว
โผก้มหัวทำไง ก้ม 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 ก้มมาที่มือมากก้มหัว นี่ตรงนี้หัว มือเอาหัวมาก้นนี่ไม่ใช่
เห็นไหมหลานคุณก้มหัวไม่เป็นคุณกาญจนา
หนูเพิ่งอายุขวบเดียวนะคุณแม่
ก็ก็ต้องฝึกไง
อย่าเพิ่งไปฝึกเลย ไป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 อย่าเพิ่งฝึกหนูเยอะเลย
รีวิวสวนสัตว์โคราชค่ะ ก็คือกว้างใหญ่ไพศาลมาก ไม่สามารถเดินได้ต้องต้องใช้เป็นรถเท่านั้น ซึ่งก็ไอก็คือใช้เป็นรถแบบว่ารถไฟอะไรนะรถไฟรถละรถไฟรางเล็กนะคะ
ใช
แต่ก็คือเหมาะที่จะพาเด็กมาได้ก็คือจอยๆ
่ สนุกมากที่สุดก็คือสัตว์ตัวนี้เลย ใช่ไหมคะ
จริง
เออ
บอกเลยว่าสนุกสุดก็คือสัตว์ตัวนี้
นี่ อายุขนาดวิว่าสนุกได้แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะลูก
เป็นไงบ้างคะมาพาหลานมา
พอดีค่ะพอดีหมดแรงมีเหลืออยู่แค่นี้เป็นแรงอยู่แค่นี้
สนุกนะ
ตาดีใจ
อ๋อ จะบอกว่าเขา renovate เยอะมากเลยนะ คือภาพสมัยตอนเด็กๆอ่ะมันก็จะดีแหละ แต่คือตอนนี้มันดีกว่าเดิมเยอะอยู่
จริงเชียร์นะคะ มาเที่ยวโคราชนะคะ มันต้องมาที่สวนสัตว์แม่งตื่นเต้นเลยอะ
อ๋อเออเออมันมีมันมีอะไรให้เที่ยวจริงจริงๆมันมีสวนน้ำด้วย
เออ ใช่
แล้วมันก็มีโซนแบบรถบัมป์รถอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
แล้วที่สำคัญสัตว์เขาน่ะและดูแลดีมาก
ใช่
ฟลามิงโก้นี่คือ โอ้โห ไม่มาสิบปีคือสวยขึ้นอย่างมากเลยนางดูสง่างาม
เดี๋ยวนะนี่มาเป็นตัวแทนประเทศโคราชเหรอเนี่ย
แน่นอนเพราะหมาม่าคือคนโคราชหมาม่าไม่ได้มาสิบปีแล้วคือแบบเขาเขาเจริญหูเจริญตามากอะค่ะเชียร์
เออจริง ๆต้องบอกว่ามันเป็นสวนสัตว์ที่แบบไม่ร้าง เป็นสวนสัตว์ที่เลิศตอนนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใครมีลูกเด็กนะไอคิดว่าตั้งแต่แบบว่าหกหกเด็กไปปะเก้าปะเออเก้าเดือนขึ้นไปอะพามาได้เลย แล้วก็เราจะเห็น progress ของลูกแต่ละครั้งคือครั้งแรกที่ว่าไปสวนสัตว์กับครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนกันคือครั้งนี้เขาแบบว่าเขาโตขึ้นมากๆแล้วแบบเนี่ยถ่าย vlog เก็บไว้ไม่ให้ใครดูนะคะ ดูเองค่ะ เพราะว่าจะดูว่าแบบว่าเอ้ยแต่ละครั้งที่เขามาแบบเขาโตขึ้นแค่ไหน เอานี่เหรอ อะไรนะอะไรนะ เอานี่เอานี่เหรอ
เอาหนีเอาหนี
อ่ะอ่ะไหนลองลองขึ้นลองขึ้นอ่ะลองลองดูลองดู เอ้ยอ่ะดึงกระดึงกระดึงดึงกระดึงกระดึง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 กระดึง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 。